ก็ได้ร้อนแรมมาจากทุกแว่นแคว้น ทั้งใกล้และไกล ต่างก็พร้อมใจกันถวายเครื่องสักการะ น้อมรำลึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาคุณ พระวิสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ
วิเชียรบุญเจริญเนี่ย นุ่งขาวห่มขาวเป็นพราหมณ์ที่
ส่วนอุบาสกอุบาสิกาก็เช่นกัน ข่าวการเสด็จปรินิพพานขององค์พระศาสดา ก็ทำให้ทุกคนต้องรอนแรมมาจากเมืองต่างๆ อย่างไม่คำนึงถึงความเหน็ดเหนื่อย เพราะตั้งใจแล้วว่าจะเดินทางมาให้ถึงโดยเร็ว เมื่อมาถึงก็พร้อมใจกันถวายเครื่องสักการะ น้อมรำลึกถึงพระปัญญาคุณ พระวิสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ
ประเทศไทยเรานี่มีอยู่สองที่เท่านั้นเองที่ใช้คำว่าบรมธาตุ บรมธาตุทุ่งยาง เป็นบรมธาตุอันหนึ่ง แล้วนครศรีธรรมราชก็ใช้คำว่าบรมธาตุ เป็นสิ่งที่ ยึดเหนี่ยวหรือว่าเป็นสิ่งที่พระธาตุมาตั้งแต่เริ่มต้น
เมื่อทุกฝ่ายที่มาจากแดนไกลได้ถวายสักการะเรียบร้อยแล้ว มัลลกษัตริย์ก็โปรดให้ศรัทธาสาธุชนทั่วไปของเมืองกุสินารา หรือก็หมายถึงเมืองทุ่งยั้งนี้ เข้าถวายสักการะบูชา และเนื่องด้วยศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมพิธีจำนวนมาก จึงขอให้ขึ้นถวายสักการะเป็นสามทิศ โดยเริ่มจากทิศเบื้องหน้าพระพุทธสรีระ ตามด้วยด้านที่อยู่ทิศใต้และทิศเหนือตามลำดับ แต่ก่อนที่จะขึ้นถวายสักการะ ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน กล่าวถวายดอกบัวธูปเทียน เพื่อเป็นพุทธบูชาพร้อมๆกัน
เรียนเชิญทุกท่านตั้งนะโมขึ้นพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอทุกท่านได้โปรด กล่าวตามอิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ทีปะภูปะ
ทีปะ
ปุภะวรานิ
ปุภะวรา
รัตนัตตยัสเสวะ
รัต
อภิปูเชมะ
อภิปูเช
อัมหากัง
อัมหา
รัตนัตตยัสสะ
รัตน
ปูชา
ปูชา
ทีฆรตัง
ทีฆร
อิตสุขาวหา
จิตตะ
โหตุ
โหตุ
อาสวัคขยปัตติยา
อาสวัคยปัญญา
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าแต่
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ธูปเทียน
ธูปเทียน
และดอกไม้
และดอกไม้
อันประเสริฐเหล่านี้แก่พระผู้มีพระภาคเจ้า
อันประเสริฐเหล่านี้ เป็นพระมีพระเจ้า
ขอจงเป็นผล นำมาซึ่ง
นำมาซึ่ง
ประโยชน์สุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเพื่อให้ถึงซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งแห่งถึงพระนิพพาน
ที่ซึ่ง สิ้นอาสวะกิเลสเทิน
อาสวะ เทิน สาธุ
ลำดับนี้กราบนิมนต์ พระคุณเจ้าทุกรูปได้ขึ้นถวายดอกบัวบูชา
ไม่ ของผมทำไมตะแคงไม่ได้อะ
พุทธสรีระเป็นลำดับแรกต่อจากนั้นเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ท่านประธานในพิธีพร้อมทั้งสาธุชนที่เคารพทุกท่านได้ขึ้นถวายดอกบัวบูชา
ของผมไม่ตะแคงไม่ได้
โดยขอเรียนเชิญทุกท่านได้โปรดขึ้นบันไดเบื้องหน้าเมื่อถวายดอกบัวเป็นพุทธบูชาแล้วให้ท่านลงบันไดเบื้องซ้ายและเบื้องขวาตามสะดวกนะครับโดยในเบื้องต้นได้ซักซ้อมท่านที่เคารพไว้ว่าเราจะขึ้นเป็นฟากละสามแถวพร้อมๆกันนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และท่านที่เคารพทุกท่านในลำดับนี้ครับ
สูญสิ้นพระพุทธ
เมื่อท่านวางดอกดอกบัวถวายเป็นพุทธบูชาแล้วท่านกลับมายังเก้าอี้ที่เดิม
สรีระ ภาพุทธเดชะ แห่งพระธรรมสถิตสถาวร ไป สิ้นสูญคูณเพิ่มพิพิธพ
ต่อไปผมก็จะเป็นตัวแทนของแอดมินของเรานะครับ
ร เส
เพื่อว่าจะไป
ถียรสะท้อ
มอบสักการะบูชา
นสืบแทนแม่นบรมศาสดา เพ่งมนุษย์ปุถุชนพ้นค่า ไป เทียบพระมหา บุรุษบรมโลกเชษไนย เกิดแก่เจ็บตายขยายไข ความจริงยิ่งใหญ่ ไตรลักษณ์ตระหนักตักตวง เติมต่อทอแท้กระแสสวง สิ้นสุดภาพลวงสู่ห่วงอมตะนฤพานวิสาขะอัฐมีวิธีการเตือนจิตอธิษฐาน ทานธรรมสำรวมสวมตัว ฝึก